นิดหนึ่ง แต่ถ้าถ้าหากนั่งรับประทานครับได้มากินข้าวนี่ บ้านมันก็พอยังบรรเทาอยู่แต่ถ้าแกช่วยช่วยแล้วตอนนี้เราก็ช่วยตัวเราเอง ท่านนายกก็บอกอยู่แล้วก็ช่วยเหลือตัวเองบ้าง ก็ก็ยังใช้มาตรการอยู่นะครับพอดีผมโทรไปสอบถามจากท่านปลัดนะครับปลัดอยู่ที่อำเภอโนนแดง
ผมกดอะไรนี่
ครับท่านปลัดก็เลยบอกว่าข้อมูลที่ผมได้มากับที่ที่อยู่ณปัจจุบันนี่เป็นยังไงผมก็เลยสอบถามมาตอนนี้ว่าคือนโยบายของท่านผอ.ก็ตอบรับนโยบายของรัฐบาลคือ มีคำสั่งตั้งแต่วันนี้แล้วว่าให้ ควบคุมได้ ครับ
ไปโอเคขอบคุณมากพี่
ครับครับครับ
ห้องในห้องใน
ครับ
แล้ว
ไม่รู้ไหมโดนนะครับโคตรยากนะ โคตรยากเลยนะ ไม่โคตรโคตรยากจริง โอ้โห โอ้โห โอ้โหด้วย เฮ้ยโดนอะไรด้วยโดนด้วยเฮ้ยโดนด้วย
ไม่ใช่ตรงนี้
ปัญหาคือตอนยังเมย์
ต้องคุ้มกับว้างกินยาไหนล่ะมันจ้า
ผู้ที่จะเข้ามารับประทานอาหารในเขื่อนลำนอง
เข้ามา
จะต้องมาผ่านการจุดคัดกรองมาตรวจวัดอุณหภูมิ แล้วก็ลงข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นหลักฐานในการเข้ามาในในสถานที่ท่องเที่ยวตัวนี้นะครับตามตามที่
อ่าฮะ
ผมได้รับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชา
จากนั้นเข้าไปข้างในแล้วล่ะ
การที่เข้าไปข้างในก็ท่านจะไปนั่งตรงร้านจะมีการคัดกรองอีกตามตามที่เคยตกลงกันไว้นะครับ
อืม
ตามที่เคยได้มีการพูดคุยกันไว้
ครับ
ครับ
แล้วก็ห้ามเล่นอะไรมากห้ามอะไรข้อห้าม
หนึ่งนะครับห้ามลงเล่นน้ำในเขื่อนลำนองนะครับตอนนี้คือช่วงนั้นยังยังโควิดยังยังไอ้นี่อยู่ครับตอนนี้เราเลยห้ามแล้วว่าช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์ ทำยังไงก็ได้ที่จะให้ ไอ้โรคโควิดนี่ที่จะมันไม่ให้ระบาดให้เราควบคุมแล้วก็เฝ้าระวัง